ใครเจอปัญหานี้บ้าง เข้าเกม Resident Evil สี่ ปี สองพันห้า เข้าไม่ได้ เข้าแล้ว เด้งออก เข้าแล้ว เขียนว่ากำลังเล่น แต่สุดท้ายก็ไม่รันเกม วันนี้ผมมีวิธีแก้แล้วครับ อ่า จากต้นคลิปที่ผมว่าไปนะครับ เกม Resident Evil สี่ เอ่อ ปี สองพันห้า นะครับ เป็นเกมก็เก่าประมาณนึงแล้ว แต่ว่ามักจะมีปัญหากับพวก Windows ใหม่ๆนะครับ อย่าง Windows สิบเอ็ด หรืออะไรเงี้ย อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมขึ้นหน้าจอเลยก็คือแบบว่าเข้าเกมไปแล้ว แล้วมันกำลังรัน มัน มันเขียนใน Steam ว่ากำลังเล่นนะ สุดท้าย เอ้า เกมก็ไม่รัน ก็ผมไปหาวิธีเจอมาได้ครับ ตอนแรกเนี่ยผมหาวิธีแก้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการปรับ เอ่อ frame rate เอ่อ เฮิร์ตจอเนี่ยให้มัน ให้มันต่ำกว่า เอ่อ ร้อย เอ่อ หกสิบ ก็ปรับแล้ว ปรับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็แล้ว สามสิบ เฮิร์ตซ์ก็แล้ว ก็เข้าเกมไม่ได้ เพราะว่าจอของผมมันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ไปโหลดไฟล์ที่ เอ่อ ที่ในกระทู้ใน Steam ที่เขาตั้งขึ้นมาวิธีแก้ที่มันเป็นตัวดิน ดินพุท แปด ดอท ดี แอล แอล อ่า ปาใส่เข้าไปก็ไม่ได้ โหลด เอช ดี Project ที่บอกว่าจะแก้ปัญหาว่าเกมมันเก่าแล้ว แต่พอเห็นเขาบอกว่าโหลดปุ๊บ เออ มันจะแก้ทำให้เข้าไปได้เลย ก็แก้ไม่ได้ ที่ผมไปหาเจอมาก็คือปัญหามันคือที่ OneDrive ก็คือเกมเนี่ย มันจะเซฟไฟล์ใน Document ใน Document นั้นน่ะ เอ่อ OneDrive เนี่ยมันก็จะเหมือนสร้างอะไร sync ๆกันนะแบบ คืออย่างที่เรารู้นะ OneDrive มันเป็นตัวปัญหามากเลยแบบ โอ้โห ผมโคตรไม่โอเคกับ OneDrive เลย ทุกอย่างเลยอะ ตั้งแต่ผมล้างเครื่องมาเนี่ย ผมลบ OneDrive ออกไปก่อนเลย พอลบเสร็จปุ๊บ พอจะกลับมาเล่น Resident Evil ห้า เอ้ย Resident Evil สี่ ปี สองพันห้า เนี่ย ก็เล่นไม่ได้ ก็เป็นอย่างอาการที่ว่ามา นี่ครับ ถ้าใครที่มี OneDrive อยู่ หรือว่ายัง ยังไม่ได้โหลด หรือลบไปแล้ว แล้วก่อนจะกลับมาเล่น อาร์ อี สี่ ภาค สองพันห้า เนี่ย ก็กลับไปโหลด OneDrive ก่อน หรือใครมีอยู่แล้วก็ทำตามได้เลยนี่ เข้าไปที่ข้างล่างครับ ขวา ไปที่ Setting เลย แล้วก็มาที่ เอ่อ Manage Backup จากตอนแรกเนี่ยที่มันจะมี เอ่อ เหมือน เหมือนจะมีให้ Backup ไฟล์ พวก Document อะไรพวกเนี้ย ให้ปิดแม่งให้หมดเลยครับ พอปิดเสร็จ ก็มันจะถามว่าประมาณว่า เออ ให้เวลาเซฟ เซฟข้อมูล เซฟอะไรเนี่ย ให้บันทึกในไหน ก็ให้ ให้กดว่า เออ My พี ซี นะครับ ก็คือคอมของฉัน แล้วก็กดโอเคไป แค่นั้นเองครับ ผมแก้ แก้มาเอาจริงๆก็ <laughs> สองสามปีแล้ว พยายามหากระทู้นู่นนี่นั่น แล้วก็ไปเจอกระทู้ของฝรั่งคนหนึ่ง เขาบอกมาให้ลองทำแบบนี้ดู ปิด OneDrive อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าเกมดูเลยอ่า นี่ครับ มาแล้ว โหลดแบบ เอช ดี Project ด้วย นี่นะครับ ก็ลองทำตามกันแค่นี้ดู ปัญหาเกิดจาก OneDrive เนี่ยแหละครับ ที่มันเอาไฟล์ เพราะว่าตัวเกมต้องการเซฟใน Document มันมันตัวเหมือนตัวเกมมันเก่าแล้วมันมันงงว่ามันควรจะเซฟไว้ที่ไหนแบบหาสักที่หนึ่งอ่ะ เออ ก็เนี่ยครับ แก้ปัญหาลองทำดูนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้หรืออะไรยังไง หรือผมอธิบายผิดอะไร ลองคอมเมนต์มานะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่แก้ทุกวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีการเอ่อลง DirectX เวอร์ชันเก่า หรือไอตัว C plus ตั้งแต่อะไรก็ตามเอ่อเก่าๆเลย ลงมาทุกวิธีทุกทางแล้วไม่ได้ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์อย่างผมเนี่ย ได้เลยก็คือไปปิด OneDrive แล้วก็เข้าเกมได้อย่างที่เห็นเลย ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้แล้วครับ ไปละ